เจียนก็ว่าดี ก็อยากให้มันดีอ่ะก็จับแบบนี้แหละ จับพาเสียนแล้วก็จับครส เจนก็มุ่งหวังให้ตุ่นได้รับสิ่งที่ ตุ่นต้องการหรือเจนต้องการ เจียนก็ ไม่ลดลาวาศอกหรอกถ้า ตุ่นไม่ปล่อยมือเจียนไปไหน ให้มันได้ก่อน ได้แล้วค่อยถีบหัวส่งเจียน ได้แล้วก็ได้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและคนรอบข้าง เนี่ยพาเสียนทั้งนั้นแหละ ถูกต้องครับจับเนี่ยจับตุ๊บตับตับยุบยิบยุบยิบเนี่ยอย่างเงี้ยดีมาก นี่แหละคือครสเอาตัวนี้ไว้ คนเกิดก่อนเจียนบอกได้เลยว่า ไม่สามารถไปต่อได้จริงๆนะครับ ต้องไปเกิดใหม่อย่างเดียว เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย เจียนว่าไม่เข้าแล้วล่ะ ไม่เข้าอย่างไร้กาจที่สุดนะครับ ต่อให้ยืนอยู่ตรงหน้ากัน อธิบายกันให้ตายไปข้างหนึ่งก็คือไม่เข้านั่นเองนะครับเพราะว่ามันบอดหนัก เป็นธรรมชาติด้วยไม่ใช่ผิดบาปอะไร ฝากให้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิสัมพันธ์ทางตรงและทางอ้อมโลกใบนี้จะได้นั้นช่วยไม่มาดิคัช